ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Zone4 Extreme ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมจิมมี่นะครับ วันนี้เราก็จะมาดู patch ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาวันนี้วันที่ 11 กรกฎาคม 2567 นะครับ เรามาดูว่ามีอะไรบ้าง แต่ที่แน่ๆ มีการอัปเดตเข้ามาเยอะแล้วก็ทำให้ M to the moon ไปแล้วนะครับ โอเค เราไปดู patch ก่อนเลย นี่ครับ patch ประจำวันที่ 11 นะ ดูว่าเขาทำอะไรบ้างทำอะไรมาบ้าง ปรับเปลี่ยนราคาและการแลกลูกแก้วของสีต่างๆ ต่อไปนะครับ อัปเดตเอฟเฟกต์สุดพิเศษให้กับปีก ปีกอะไรปีกทอง เพื่อรองรับปีกใหม่ที่จะถูกอัปเดตเข้ามาในอนาคตก็อันนี้ยังไม่รู้ยังไม่เคยเห็นน่าจะเป็นปีกทองทองทองอะที่มันปีกขนนกทองทองมั้งครับ นำเหรียญแก๊งออกจาก arcade อันนี้ผมว่าดีเลย มันจะทำให้ M ขึ้นนะครับ ปกติเหรียญแก๊งอะเวลาเราไปหยอดวอครับ มันจะไปเพิ่มในวอเพิ่มจำนวนเงินน่ะ มันจะได้เงิน M ออกมา แต่ถ้ามันไม่มี drop ในดันใช่ไหมเราต้องซื้อจาก NPC ซึ่ง 3,000 เซนีก็ 3,000 เซนเซนนั่นแหละ 3,000 ก็ ทำให้ M ไม่เฟ้อจากการวอนะ ก็อาจจะเผา M ได้ด้วยมั้งเผลอๆ ปรับไอเทมและเปิดการขายไข่เซน 1 2 แล้วก็ VI อ่ะ นี่ไอเทมในไข่ก็ นี่ครับที่อัปเดตเข้ามา นี่มีปีกแดงซึ่ง status โอ้โห โคตรเวอร์ทุกคนกี่หมื่นไม่ได้ปีกเนี่ย โอ้นี่มันลองปีกแชมป์เลยนะเนี่ย โอ้ ไอศครีมนี่เป็นแหวนปะ โห status อย่างเฟี้ยว โอ้โหโห เนี่ยของพวกนี้ก็ได้จากไข่ VI นะ1 2 3 4เป็นระดับ ultimate หมดเลยเฮ้ยมี legend อยู่1ชิ้น โหแต่ status แต่ละชิ้นนี่ถือว่าดีเลยนะทุกคน อ่ะ เป็นเนี่ยหูฟังกระต่ายก็ status ก็ยังดีอยู่ดีนะ อ่ะ ดีมากๆอันนี้ไข่เส้นหนึ่งโอ้โห status ของแต่ละชิ้น อ่ะ อัปเดต ของใหม่ในตู้โยกสามารถโยก legend ultimate ก็เราสามารถเอาของเป็น3ส่วนหลังประดับอะครับสามารถไปโยก เป็น ultimate ได้แล้วเป็นของที่เป็น legend นะครับที่แต่ก่อนมันโยกไม่ได้เขาอัปเดตให้สามารถเอาไปโยกแล้วเพิ่มขึ้นเป็นระดับ ultimate ได้แล้วซึ่ง status ของเนี่ยก็เวอร์อีกแล้วเลือด 4,000 อะไรเนี่ย แต่ละอย่างมีแต่ของ เป็นของสายถึกเลยนะ เนี่ย หางจากัวทอง ก็ status แต่ละอย่างผมถือว่า status แต่ละชิ้นนี่โคตรดีนะเพื่อนๆ ใครที่มีของ cat legend อยู่แล้วออเวอร์ออร้อยออะไรไปโยกให้ได้มานี่บึ้มๆเลยนะ เพิ่มไอเทมแนะนำไอเทมระดับ high ออกจากสว่านก็เนี่ยเพื่อนๆมันเอา แคท high ออกจากสว่านหมด แล้วก็ใส่ของพวกนี้เข้าไปในขุดนะ หลังจากที่เราดูเรื่องอัปเดตหินอัปเดต ของในไข่เซนในสว่านกันแล้วเรามาดูกิจกรรมที่ทางเกมเอาเข้ามาด้วยนะครับ ก็คือกิจกรรม Mystery Box Event กล่องลึกลับลุ้นไอเทมยังไง เริ่มตั้งแต่วันนี้ 11 ถึง 23 นะครับ เดือนนี้แหละ เดือนกรกฎาคมให้เราตามหากุญแจนะครับ กุญแจ 1 2 3 4 5 เพื่อเปิดกล่องนั่นเอง กุญแจ 1 หาได้จากดันเกฟบอสเท่านั้น บอสดันเกฟ 1 2 3 4โหถือว่าอันนี้ทำไม่ได้ดีมากนะครับ มันไม่ได้ drop ในดันธรรมดา ก็จัดโปรไปได้เยอะเลยนะครับ อันนี้กุญแจน่าจะมีราคาพอสมควรเลยไม่ มันจะไม่ได้เฟ้อเหมือนกิจกรรมอื่นๆที่ผ่านมาที่แบบพอลงดันธรรมดาแล้วแบบมันล้นนะครับ มันไม่มีราคา โอเค เกาะมียังไงบ้าง ก็แลกได้ที่ NPC ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ NPC เดียวกันกับพวกหินพวกอะไรนั่นแหละ ก็กุญแจกล่องหนึ่งใช้เงินแลก 20,000 กับกุญแจหนึ่งที่ drop จากดันเกฟนะครับ กล่อง2ใช้กุญแจที่เปิดได้จากกล่อง1กับเงิน 150K กล่อง3ใช้กุญแจที่เปิดได้จากกล่อง2และเงิน 750K กล่อง4ใช้กุญแจจากกล่อง3นะครับกับเงิน M5 กล่อง5ใช้กุญแจจากกล่อง4กับเงิน 40M โหนี่เยอะ อันนี้ใช้ M เยอะพอสมควรแต่ต้องไปดูว่าของได้อะไรบ้าง กล่องหนึ่งก็มีโอกาสได้ไอเทมประมาณนี้ กุญแจ2บัตรดันยาแพ็กยาอาจจะถูกลงก็ได้ถ้าคนเปิดเยอะนะอัน2ก็กล่อง2ก็มีโครงกันแตกบัตรดันอะไรประมาณนี้ กล่อง3ก็จะเพิ่มของดีขึ้นมาเรื่อยๆนะ เพราะว่าเราต้องใช้กุญแจเพิ่มระดับขึ้นแล้วก็กุญแจเพิ่มระดับขึ้นแล้วก็ใช้ M ในการซื้อกล่องแลกกล่องมามากขึ้นกล่อง4ก็จะได้ไอเทมประมาณนี้กับกุญแจ5สำหรับกล่อง5นั้นที่มันต้องแลก 40M นะครับ เพราะว่ามันจะเปิดได้ของพวกนี้เลย สุ่ม1ชิ้นแต่ละชิ้นก็ status เวอร์ทั้งนั้นเป็นระดับ ultimate เนี่ยรองเท้าเนี่ยคี 12.5 อันนี้ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเผา M ที่ดี โอเค เราก็ได้ดูรายละเอียดต่างๆในเว็บเสร็จละเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในเกมแล้วกันครับว่ามีอะไรเป็นยังไงบ้างนะ มาเพื่อนๆเราก็มาอยู่ในเกมแล้วนะฮะ ก็เซิร์ฟเพิ่งเปิดเมื่อกี้ทำคลิปอยู่ดีๆ เซิร์ฟก็ปิดนะครับมาเรามาดูหินกันก่อนเลย หิน ก็ลดราคาในการแลกหิน ลดวัตถุดิบ ปรับราคานู่นนี่นั่นนะฮะหินขาวก็ 11 ไป 12 50M ผมไม่รู้ว่าถูกหรือแพงนะ ผมไม่รู้ว่าบวก 12 มันราคาเท่าไหร่ดิแต่ 12 ไป 13 30M ทำไมมันถูกกว่ากันวะ 13เป็น14โหต้องใช้ส่วนประกอบ3ลูกนะครับ ใช่13 3ลูกกับ 75M นะประมาณนี้14เป็น15 2ลูกบวก 100M อ๋อประมาณนี้ฟ้าก็ ราคาแรกอะไม่เท่ากันนะครับ แต่ละสีจะไม่เท่ากัน เพราะว่า GM น่าจะอิงจากราคาตลาดและความเป็นไปได้ตอนนี้ว่าราคามันควรจะอยู่ประมาณไหนนะ เพราะว่าแต่ละสีมันไม่เท่ากัน สีแดงสีเหลือง ทุกอย่างก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยประมาณนี้หินสำหรับหิน โอเคหินแล้วก็ ไอ้นั่น กล่อง ก็เปิดให้เว็บให้ดูแล้วก็นี่ประมาณนี้แหละครับวันนี้ ก็แรกตรงนี้ นี่ ก็เหมือนที่อยู่ในเว็บที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะ นี่ 40M status ก็ ดีนะเนี่ยประดับ เนี่ยรองเท้านี่ดีเลย เนี่ยทรงผมก็เฟี้ยวอยู่ โอเคดูตรงนี้เสร็จเราไปดูไข่เส้นกันดีกว่า ในสว่านก็ไม่มีแคทไฮแล้วนะครับ ก็เป็น ยูนิคขึ้นมั้งผมไม่แน่ใจแล้วก็เพิ่มของ2ชิ้นนะ มาดูไข่เส้นไข่เส้น ไข่เส้นปกติก่อนมีไข่1 2 3 4 5แต่ก่อนมีไข่5ไข่ตอนนี้เหลือแค่3นะครับ มาดูไข่เนี่ยไข่ VI ไข่ที่เพิ่มราคาขึ้นนิดนึงแล้วก็เพิ่มของ ultimate ลงเนี่ยของ ultimate เยอะเลยนะแล้วก็มีเนี่ยพวกหิน17 16 15สุ่ม ได้สุ่มหินก็ไปเปิดหาสีนะราคาน่าจะแพงนะเนี่ย แล้วก็ปีกนี่ก็น่าจะแพงเวอร์ผมเห็นมีคนเปิดได้แล้วด้วยนะ ไม่ได้เป็น cat high เป็นชิ้นแล้วนะครับเป็นชิ้นส่วนดีกว่า เป็นชิ้นส่วนให้ไปโยกอีกครั้งหนึ่งนะประมาณนี้ เพิ่มประมาณนี้อันนี้อะไรเนี่ย หินบวก5สีดำเอามาทำใหม่ โอ้โหบวก4บวก3ก็มี ก็คล้ายๆกันนะครับแค่ ของข้างหน้าไม่เหมือนกันนะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ด ultimate ส่วนไข่นี้ก็จะเป็นหูฟังกระต่าย ultimate นะครับก็ พอๆกันนะครับ ของก็ประมาณนี้เลย ก็ไม่มีอะไรอีกก็อัปเดตประมาณนี้แต่ patch นี้เผา M ยับยับแน่นอนครับผม ZM ก็รับ M กันโหรับ M กันเยอะมากตอนนี้ เหมือน M มัน จะขึ้นนะครับ ยังไงเพื่อนๆคนไหนที่เลิกเล่นไปแล้วตอนนี้ M ขึ้นแล้วนะครับกลับมาทำของกลับมาฟาร์มกันได้นะครับ ยังไงวันนี้ผมจิมมี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ